Flash ult. They've caught Faker. They've got the CC. The Dynasty is over. A deserved walkout.
Hail the new kings!
The deafening cheers of 10.
ถ้าย้อนเวลากลับไปสัก20 ปี แล้วบอกคนสมัยนั้นว่า การเล่นเกมเป็นงานประจำได้ ก็คงจะไม่มีใครเชื่อ แต่เมื่อยุคสมัยเปลี่ยนไป วันนี้เราคงเห็นแล้วว่าอาชีพนักเล่นเกมไม่ใช่เรื่องเพ้อฝัน
It's pretty nice, I gotta say.
แต่กว่าจะไปถึงจุดนั้นได้ เส้นทางสู่การเป็นนักแข่งระดับมืออาชีพ ต้องเจอกับอะไรบ้าง
Certainly does not. Ruler on
下路 Doublelift。
นี่คือเบื้องหน้าของอาชีพที่หลายคนใฝ่ฝัน นักกีฬาอีสปอร์ต อาชีพที่เต็มไปด้วยภาพของความสนุกสนานเร้าใจ ภาพของความสำเร็จ ทั้งเงินทอง และชื่อเสียง แต่อีกภาพที่ยังไม่จางหายไปไหน นั่นก็คือภาพของเด็กติดเกม ที่คนจำนวนไม่น้อยเกิดความสงสัยว่า แค่เล่นเกมทั้งวัน มันจะเป็นงานได้ยังไง อาชีพนักกีฬาอีสปอร์ตเป็นแค่งานง่ายๆเท่านั้นเอง
เคยมีผู้ใหญ่คนหนึ่งพูดใส่ผมว่ามันก็แค่ต้องกดกดคลิกไปแล้วเดี๋ยวก็ชนะแล้ว มันไม่ใช่แค่คลิกเล่นๆไงเหมือนที่เขาชอบพูดกันซึ่งมันเป็นภาพที่ผู้ใหญ่หลายคนยังมองไม่เห็น
มันเหมือนจะง่ายนะครับ แค่คิดว่าเล่นเกมไม่เฉยแต่จริงๆมันไม่ใช่แค่นั้นครับ มันมีการประเมินผลงาน พอเราตบเท้าเข้าไปหาความเป็นมืออาชีพ มันไม่มีความสนุก 100%ขนาดนั้นนะครับ ถึงแม้ว่าคุณอาจจะบอกว่าคุณเล่นเกมคุณต้องได้ความสนุก แต่ว่าคุณทำงานกับเกม มันก็ไม่ใช่สนุกซะอย่างเดียว มันมีความซีเรียสเข้ามาค่อนข้างเยอะ ถ้าเป็นโปร มันจะไม่ใช่แค่การเล่นปกตินะครับ มันคือการทำงานเหมือนกับคนทั่วไปเลยนะครับ และที่สำคัญแรงกดดันของการพัฒนา ถ้าเกิดว่าคุณมีสังกัดของทีมใช่ไหมครับ มีสปอนเซอร์เข้ามา แต่ว่าคุณไม่สามารถทำผลงานได้ตามที่ประเมินไว้ มันก็มีความเสี่ยงที่คุณจะต้องโดนถอนสปอนเซอร์ออก ซึ่งคุณก็ต้องแข่งกับตัวเองครับเป็นการวิ่งแข่งกับตัวเองตลอดเวลา และคุณไม่สามารถหยุดวิ่งได้ เพราะว่าถ้าคุณหยุด คนอื่นก็พร้อมที่จะแซงคุณตลอด
เราคงเคยเห็นภาพของนักแข่งระดับตำนานมากมาย ยกตัวอย่างเช่น skill เทพเจ้าเกมต่อสู้อย่าง daigo หรือนักเล่นที่ถูกยกให้เป็นตำนาน League of Legends อย่าง Faker ความใฝ่ฝันที่จะเป็นตำนานให้ได้แบบพวกเขาเป็นไปได้มากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าไม่ได้อย่างที่ฝัน จะเป็นยังไง
บางทีเราอยากเป็นนักกีฬาใช่ไหมแต่เราก็รู้ตัวว่าเราอะไม่ได้มีความสามารถ ซึ่งผมรู้ว่าร่างกายผมทำไม่ได้เหมือนเพื่อน เราเคยลองแข่งใช่ไหมแล้วเราก็รู้แล้วว่าแข่งมันสนุกก็จริง แต่ว่าเราอยากไปทำอย่างอื่นมากกว่าเหมือนผมชอบคิดอะไรเงี้ยผมอยากไปเป็นโค้ชมากกว่าไปเป็นโค้ชของทีม ผมก็เลยเอาตรงเนี้ยมาเติมเข้าไปทดแทน เพื่อแบบเราใช้สมองของเราใช้ความคิดของเราเพื่อมา support ทีมให้มันมีการเล่นที่มันไหลลื่นอะไรเงี้ยแล้วก็ไปแข่งกับเขา
หลายคนอาจจะไม่ได้นึกว่า เบื้องหลังภาพความสำเร็จอันเป็นที่น่าจดจำของตำนานเหล่านี้ เคยแพ้และล้มเหลวมาแล้วด้วยกันทั้งสิ้น เส้นทางสู่การเป็นนักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพ ต้องแลกมาด้วยอะไรบ้าง
ต้องบอกว่านักกีฬาอีสปอร์ตมืออาชีพครับมีการลงทุนนะครับมีการลงทุนทางด้านเวลาเนี่ยค่อนข้างหนักมาก ผมมองว่ามันคล้ายๆกับอาชีพที่เป็น specialization หรือว่าอาชีพสายเฉพาะในทุกๆอาชีพบนโลกใบนี้แหละ มีการซ้อมนะครับขั้นต่ำก็ 6 ชั่วโมงนะเท่าที่ผมรู้หรือมากกว่านั้นแล้วแต่ช่วง
มีหลายทีมจะบังคับว่านักกีฬาทุกคนต้องเข้ายิมต้องออกกำลังกายก่อน จากนั้นก็แบบกลับมาจัดการตัวเองให้เรียบร้อย ก็จะเข้าสู่ช่วง session การซ้อม session การซ้อมก็จะมีซ้อมเดี่ยว ซ้อมมือตัวเองก่อน warm ร่างกายให้ชิน ซ้อมเป็นทีม นัดกับอีกทีมหนึ่งมาซ้อมเขาเรียกว่าการ scrim พอจบรอบ scrim แล้วก็เอาวิดีโอที่อัดไว้มานั่งดูว่าเราทำอะไรผิดตรงนั้นเราควรทำอะไรที่ดีกว่าไหมแล้วเราก็ scrim ต่อ
Pro Player ไม่ใช่มีฝีมือแล้วจะเก่งอย่างเดียวนะครับ แต่ว่าภาวะทางด้านจิตใจเป็นสิ่งสำคัญด้วยอีกหนึ่งปัจจัย ส่วนตัวผมชอบยิเล่นเป๋งนะครับหรือว่า Doublelift นะครับของเกม League of Legends ตัวของ Doublelift เนี่ยเกิดโศกนาฏกรรมกับครอบครัวของเขา คุณลองนึกสภาพสิครับว่าคุณต้องแข่งเกมในขณะที่คุณมีการสูญเสียในครอบครัวเกิดขึ้น มันต้องเป็นเรื่องที่ยากมาก แต่เขาคว้าแชมป์มาได้ในทัวร์นาเมนต์นั้นผมรู้สึกเหลือเชื่อมากเลย
การแข่งขัน e-sport ในประเทศไทยณวันนี้ อาจจะยังถือได้ว่าอยู่ในช่วงที่เพิ่งเริ่มต้น เมื่อเทียบกับประเทศอย่างเกาหลีใต้หรืออเมริกา ที่เริ่มนำประเทศไทยไปก่อนร่วม 10 ปี การแข่งขัน e-sport ในช่วงแรกของไทยในทศวรรษปี 2000 ยังจำกัดอยู่เพียงแค่กลุ่มคนกลุ่มเล็กๆ ที่ช่วยกันส่งตัวเองเข้าไปแข่งในเวทีระดับนานาชาติ โดยไม่ได้พึ่งพาการสนับสนุนจากภายนอก แต่ในปัจจุบัน สถานการณ์ของนักกีฬา e-sport ในประเทศไทยเป็นยังไงบ้าง เมื่อมีผู้ให้บริการเกมรายใหญ่ของไทย ให้การสนับสนุนจนเกิดอาชีพนักกีฬา e-sport และส่งไปแข่งในระดับโลก
พูดตรงๆว่าตอนนี้มันโตขึ้นมามากนะครับ คือแต่ก่อนเนี่ยพูดตรงๆว่าบ้านเราเนี่ยไปสู้ต่างประเทศไม่ได้ครับ เพราะว่าเราไม่มีสิ่งที่เรียกว่า full time pro คือส่วนใหญ่เงินที่ได้จากการเลี้ยงดูของพวกเขามาจากการชนะทัวร์นาเมนต์ใน local ซึ่งเงินมันก็ไม่ได้มากพอที่จะหล่อเลี้ยงตัวเขาเองหรือครอบครัวได้เลยด้วยซ้ำมันเป็นออกแนว community ซะมากกว่า เหมือนเป็นแค่กลุ่มคนชอบอะไรบางอย่าง แล้วจัดแข่งขัน อย่างเช่นตามร้านอินเทอร์เน็ต จัดแข่งขัน Community Tournament นะครับ หรือว่า Organize หลักๆเนี่ยก็จะเป็น World Cyber Game ที่เห็นภาพชัดเจนที่สุดในสมัยนั้นในสมัยก่อนเลยนะครับ ซึ่งมีทั้งประสบความสำเร็จแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จในช่วงนั้น แต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยมีบางเกมนะครับ ถ้าชัดเจนที่สุดก็คือตัว ROV ที่มีเงินเดือนของนักกีฬาเนี่ยขั้นต่ำอยู่ที่ 50,000 บาทต่อเดือน ซึ่งสามารถเลี้ยงดูครอบครัวนะครับผมแล้วก็สามารถที่จะมีการต่อยอดไปในทางอื่นๆได้ด้วย มีการส่งผู้เล่นเนี่ยไปแข่งในระดับ national นะครับระดับต่างประเทศได้อันดับที่ 2 ของการแข่งขันระดับโลก รวมถึงการแข่งขันระดับ Southeast Asia แล้วก็เคยไปกวาดที่ 1 มา นอกจากนั้นก็จะมีตัวเกมอย่าง League of Legends ถึงแม้ว่าจะไม่ได้เข้ารอบลึกๆนะครับแต่ว่าการที่เข้าไปแตะในเวทีระดับโลกมันก็ดูน่าภูมิใจแล้วตราบใดที่เรายังไม่ยอมแพ้ครับโอกาสมันยังเปิดทางให้กับคนที่ยังไม่ยอมแพ้เสมอ
การแข่งกีฬาอีสปอร์ตนับเป็นหนึ่งในความก้าวหน้าที่เราทุกคนสามารถมีส่วนร่วม และเป็นโอกาสให้กับหลายๆคนได้ เราปฏิเสธการแข่งขันไม่ได้ เพราะมันฝังอยู่ใน DNA ของเรา ตั้งแต่เกิดไปจนถึงวันสุดท้าย เราล้วนต้องแข่งขันในทางใดทางหนึ่งอยู่เสมอ เพราะการแข่งขันคือธรรมชาติของมนุษย์